สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนวิธีเปลี่ยนอะไหล่ส่วนต่างๆนะครับผม ของ ทั้งจะเป็นรุ่นซิปหรือว่ารุ่นโครงล็อกอลูมิเนียมนะครับก็ อะไหล่บางส่วนเปลี่ยนด้วยตัวเองที่บ้านได้นะครับถ้ามีปัญหาเสียหายก็สั่งแต่อะไหล่ไปได้นะครับ อันดับแรกก็ส่วนแรกก็จะเป็นล้อนะครับล้อนี่จะเปลี่ยน ง่ายสุดนะครับแทบจะทุกรุ่นนะครับวิธีการเปลี่ยนเหมือนกัน ก็คือเวลาสั่งอะไหล่ทางโรงงานจะส่งไปให้ทั้ง ทั้งเบ้านี้เลยนะครับทั้งส่วนพลาสติกตรงนี้ไปทั้งก้อนเลยนะครับไม่ว่าจะแค่ ยางขาดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เวลาสั่งอะไหล่จะไปทั้งหมดนี่เลยนะครับ ก็จะเปลี่ยนง่ายครับวิธีเปลี่ยนก็คือเปิดกระเป๋าเข้ามาข้างในนะครับ แล้วก็รูดซิปกลางนี้นะครับซิปตัวนี้นะครับ ทุกใบจะมีซิปตรงนี้ให้อยู่แล้วนะครับก็รูดเปิดขึ้นมานะครับ บางใบหัวซิปอาจจะซ่อนไว้ข้างในก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใช้ก็ใช้ดึงเอาก็ได้ครับ รูดได้หมดนะครับ วิธีเปลี่ยนก็หัน หันด้านที่เป็นล้อนะครับหาน็อตด้านที่เป็นล้อนะครับนี่นะครับ ด้านในก็จะมีน็อตสี่แฉกนะครับจะบางรุ่นก็สี่ตัวบางรุ่นก็สามตัวบางรุ่นก็ห้าตัวนะครับ ก็เหมือนกันนะครับไขน็อตออกเลยไม่ว่าจะกี่ตัวก็ไขออกไขออกเสร็จ ก็ถอดถอดล้อตัวเก่าออกนะครับแล้วก็เอาล้อตัวใหม่ใส่ แล้วก็ไขน็อตกลับเข้าที่เดิมแค่นั้นนะครับวิธีการเปลี่ยนล้อ แล้วก็ต่อไปจะเป็นหูจับนะครับส่วนหูจับนี่ถ้า ฉีกขาด เสียหายนะครับก็ อะไหล่ก็จะไปทั้งชุดนี้นะครับก็วิธีการเหมือนกันนะครับ เปิดซิปจากด้านในนะครับก็ไขน็อตเหมือนเดิมครับ มาที่ซิปฝั่งหูจับนะครับ ก็รูดเลยครับผม ด้านหลังหูจับก็จะเป็น น็อตเหมือนกันนะครับก็ไข ไขออกเลยครับสี่ตัวนี้ บางรุ่นก็จะมีสองน็อตสองตัวบางรุ่นก็จะมีน็อตหกตัวนะครับแล้วแต่รุ่นก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับไขออกปุ๊บก็เอา อันใหม่ใส่แล้วก็ไขกลับเข้าไปนะครับ ต่อไปก็ตัวล็อกก็เหมือนกันนะครับตัวล็อกไม่ว่าจะเป็น รุ่นธรรมดานะครับแบบนี้นะครับหรือจะเป็น ที เอส เอ นะครับ วิธีเปลี่ยนเหมือนกันหมดนะครับเปิดจากด้านใน ก็จะมี น็อตเช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะ ก็ไขน็อตสองตัวนะครับ เวลาตัวล็อกก็จะไปทั้งฐานมันนะครับไปทั้งเบ้ามันหมดเลยนะครับ ก็เปลี่ยนง่ายนะครับอะไหล่ส่วนพวกนี้เปลี่ยนเองที่บ้านได้ แล้วก็บางรุ่นที่มี ที่เกี่ยวของด้านหน้านะครับ ก็ถ้าเป็นรุ่นนี้จะเป็น แบบพลาสติกบีบนะครับแล้วก็แขวนของนะครับตัวนี้สามารถเปลี่ยนจากด้านนอกได้เลยนะครับก็อะไหล่ก็จะไปเป็นก้อนสีดำนี้นะครับ แล้วก็ไขน็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนอีกสองตัวนะครับ ไขน็อตสี่ตัวแล้วก็เอาอันใหม่ วางไปแทนนะครับแล้วก็ไขกลับเข้าไป แต่บางรุ่นจะเป็นแบบที่เกี่ยวแบบ เชือกนะครับ ผ้านี้ ก็ไม่เปลี่ยนจากด้านนอกไม่ได้นะครับวิธีเปลี่ยนก็เหมือนกันนะครับเหมือนเดิมครับเปิดจากด้านในนะครับ แล้วก็รูดซิปตัวกลาง จะมี น็อตเหมือนกันครับ ไขไขได้นะครับ บางคน ด้านนอกจะโยกโยกไม่แน่นก็คือบางทีน็อตคลายนะครับใช้ไปนานๆก็เปิดตัวนี้แล้วไขให้แน่น ตัวเกี่ยวด้านนอกก็จะแน่นขึ้นนะครับปกตินะครับ แล้วก็บางรุ่นจะไม่ใช่ตัวเกี่ยวนะครับเป็น หูจับแทนนะครับ ก็ทำเหมือนกันครับเปิด ออกมาแล้วก็จะเป็นน็อตสี่แฉก เหมือนกันครับเกือบจะทุกรุ่นเลยนะครับ เปลี่ยนอะไหล่เองได้เหมือนกัน อะไหล่ก็ไปทั้งก้อนนี้เลยนะครับทั้งหมดนี้เลย ส่วนตัวล็อก ถ้าเป็นโครงอลูมิเนียมนะครับ อย่างนี้นะครับหรือว่าจะเป็นล็อกใหญ่ล็อกเล็กแล้วแต่นะครับ วิธีเปลี่ยนก็คือ ถ้าเปิดกระเป๋าได้เนี่ยจะลืมรหัสหรืออะไรก็แล้วแต่ สั่งแต่อะไหล่ไปได้นะครับก็ไปทั้งก้อนนี้นะครับ รวมถึงฐานเหล็กอันนี้ด้วยนะครับ วิธีเปลี่ยนก็ เหมือนเดิมครับ ที่เข้ามาด้านในจะมีน็อตนี่นะรุ่นนี้สามตัวนะครับ บางรุ่นก็ สองตัวนะครับแล้วแต่นะครับ ก็ไขน็อตที่ติดกับตัวล็อกนะครับอันนี้รู้สึกจะ อันนี้จะติดสามนะครับ ก็ไขแล้วก็เอาอันใหม่เนี่ยครับใส่แทนกลับเข้าไปไม่ยากครับ ก็หูจับก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหูแบบไหนนี่เป็นหูวินเทจนะครับ หู พี วี ซี นะครับก็วิธีเปลี่ยนก็เหมือนเดิมครับถ้าหูมีปัญหาหรือว่า ใช้นานๆแล้วมัน ขาดหรืออะไรอยากเปลี่ยนก็สั่งได้นะครับ ไขน็อตตัวนี้เอาอันใหม่ใส่แล้วก็ไขกลับเข้าที่เดิม แล้วก็บางรุ่นจะมีที่เกี่ยวที่วางขวดน้ำด้านหลังนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับตัวนี้ ก็วิธีก็ เนี่ยที่วางขวดน้ำก็ถ้ามันแตกหักหรืออะไรก็สั่งอะไรไปเปลี่ยนอย่างเดียวครับเปิดจากด้านในเหมือนเดิม เนี่ยน็อต ตัวนี้ครับ ก็ไขน็อตแล้วก็เอาอันใหม่ใส่แล้วก็ ไขยึดน็อตกลับเข้าไปนะครับ ก็ ทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนด้านในถ้าด้านนอกหัวซิปก็เปลี่ยนเองได้นะครับ หัวซิปถ้ามันหักมันแตก หรือว่ามันหลุดนะครับถ้ายังมีมีหัวอยู่ก็ บางทีใช้นานๆ ตัวเหล็กตรงนี้จะง้างออกนะครับทำให้หัวหลุดหายได้นะครับก็ สั่งแต่หัวได้นะครับแล้วก็เอาคีมหนีบ หนีบเข้าไป แล้วก็ส่วน อื่นก็จะเป็นคันชักนะครับคันชักจะยากหน่อยนะครับ แต่ถ้ารุ่นตรงก็สามารถ เปลี่ยนเองได้เหมือนกันนะครับก็วิธีวิธีใช้วิธีเดิมนะครับ คันชักจะมีตัวน็อตตรงนี้ครับ นี่ฮะ ไขได้เลยครับไขไขด้านบนด้วยครับ นี่ฮะ แล้วก็ ถอดอันนี้ออกไปข้างนอกนะครับส่วนนี้นะครับถอดออกด้านบนนะครับ แล้วก็เอาอันใหม่ใส่แล้วก็ไขไขกลับเข้าไป ก็เป็นเองที่บ้านได้นะครับ คันชักต้องตรงไซส์นะครับตรงรุ่นนะครับถ้าไม่ตรง เปลี่ยนแทนไม่ได้นะครับผม โอเค ทั้งหมดก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนซิป ซิปเนี่ยบางที รูดแล้วแตกนะครับ มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับผมมันแค่ ตัว ยึดซิปเนี่ยครับ ตัวนี้ครับมันจะมีช่องเวลาเรารูดบ่อยๆเนี่ยช่องว่างมันจะ เพิ่มขึ้น กว้างขึ้นทำให้เรารูดแล้วบางทีมันไม่บีบซิปให้ติดกันก็ วิธีแก้ก็ไม่ยากครับแค่เอาคีมหนีบให้มันแน่นแน่นแน่นลงไปแค่นั้นเองครับผม โอเคขอบคุณมากครับ